ไม่ต้องห่วงครับผม คำผมเลยผมจะยืมคำคนอื่นนะครับใครไม่ชอบผมนะครับตามสบาย <laughs> ผมหลายวันนี้ผมนั่งดู นี่ผมจะบอกนะใครจะบอกผมไปเพ้อนะผมเรื่องยิ่งไงใครมันบอกผมว่าผมเพ้อ7 ชั่วโมงนะครับเฮ้ยไรสาระผมพูดวันนั้นจริงผมยังนับชั่วโมงได้อยู่เลยแต่ว่าก็เข้าใจพวกมันเป็นเหมือนการตอบคำถามของแบบหลายๆตลอดที่ผ่านมา ผมยังไม่เคยออกมาเถียงนะว่ากูไม่ได้พูด นั่งพูดนานขนาดนั้นผมคุยเรื่องอื่นเล่นกับเพื่อนๆอยู่ด้วย แต่ผมตลกดีผมเฉยๆก็ <laughs> เป็นไงกันบ้างปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนบ้างผมอยากอ่าน ผมบอกเลยนะว่า สิ่งที่เพื่อนเต็มเห็นผมพร้อมที่จะเสียเวลาเต็มที่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องมีการตีกันไปตีกันมา ฟ้องกันไปฟ้องกันมา พร้อมที่จะเสียเวลาผมรำคาญจริงครับผมพูดจริงๆนะ <laughs> นี่เรียกว่า receive นี่เป็นตัวรับสัญญาณของรีโมทตัวนี้มี6 channel 6 channel ส่วนใหญ่ไว้เล่นพวกไอเนี้ยอะไรนะเครื่องบินมันเล่นเรือได้ไหมได้แต่ว่าตรงนี้เวลามันบังคับเรือไม่ถนัดเฉย บังคับเครื่องบินบังคับฮอ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับผม <laughs> โอ้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ชี้แจงกันผมให้เวลาพวกเขาได้เตรียม รวมหัวกันคิดนู่นคิดนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว มีเวลาให้ พวกคุณได้ ทำอะไรกันตามสบายให้เวลา นานแล้วครับ นานจริงๆผมมานั่งดูวันนี้ผมยังตลกอยู่เลยนะมันมีคนคนหนึ่งสอนผมว่าอะไรรู้ไหม คนคนหนึ่งสอนผมว่า ให้อะไรนะ ให้ไปพูดว่า จ้างมาทำงานไม่ได้ให้จ้างมาเป็นเจ้านายนะครับผมตลกคนคนนั้นมากเลยเดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าใจนี่เอง เดี๋ยวผมค่อยไปอ่านมีอะไรก็เนี่ยตามไปเพราะว่าผมพร้อมที่จะ เสียเวลาเต็มเหนียวอยู่แล้ว แต่ว่าที่เป็นหัวคือเนี่ยบอกน้องๆไลฟ์นี้ก็คือผมอยากบอกนะว่าน้องๆใครห่างๆผมได้ก็ช่วงนี้ก็ห่างๆห่างๆกันเต็มที่ไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากมารักษา นู่นนี่แล้วผมเบื่อจริงยิ่งผมรำคาญมาก ไอ้ โดนแมลง <laughs> ไม่ต้องรอหรอกมุมแบบนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ารักเลยนะเพื่อนๆผมก็ไม่ได้อยากเป็นอะไรแบบนี้หรอกแต่ผมรู้สึกว่า ปล่อยอะไรหลายๆอย่างนานกว่าเดิมครับมันนี่แล้วผมก็อึดอัดด้วยผมต้องมาทนกับอะไรนะที่ประมาณว่า โอ้ยิ่งเรื่องใกล้ๆตัวหลายอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ จะมาทนทำไมไม่รู้ตอนนี้ก็แค่นะอยากมาคุยๆเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าประมาณว่า น้องๆพี่ๆใครที่แบบว่าทำงานนะผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ คงแบบว่าไม่ได้อะไรหลายอย่างแล้วก็ จะเริ่มเป็นไม่ได้เป็นคนมีมุมที่ไม่ดีไม่ดีมากขึ้นเนาะ ออกห่างกับผมก็ออกห่างก็ได้ตามสบายนะครับ สายตาไม่ดี เล่นยากมากแก่แล้วนะครับเหมือนแต่ก่อนมองไกลๆสบายๆเดี๋ยวนี้ มองไม่เห็น เอ้ยเอ้ย ทำอะไรกันอยู่ พักผ่อนเพื่อนๆพักผ่อนพักผ่อนเยอะ ไอ้ลำนี้ถูกมากนะถูกแบบถูกมากอะลำประมาณ500-600ยังซื้อมาปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เล่นนะผมเสียบไว้อยู่ในบ้านแล้วก็เว้ยมันบินดีเว้ย ให้น้องๆคนไหนบินก็รู้สึก ชอบสนุกดี เด็กฝึกงานเป็นไง ชี้แจงแล้วได้เดี๋ยวค่อยไปอ่านครับผมบอกเลยว่าผมเฉยๆผมเบื่อผมรำคาญมากๆยิ่งแบบ มาคุยก่อนซื้อที่ไหนบอกทีสั่งจากพวก ในเว็บสั่งของนั่นแหละ กดซื้อเยอะมากนะครับตอนนี้เครื่องบินบังคับเล่นเพราะว่าเหมือน มันสบายดีนะเวลาเล่นเครื่องบินบังคับผมจะชอบเครื่องบินบังคับมากกว่ารถบังคับอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีชอบดูจะมีลุงชอบมาเล่นเรือบังคับเราก็โอ๊ยนึกถึงตอนที่เล่นเรือบังคับตอนเด็กๆ เพื่อนๆ ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับไปใช้ชีวิตให้สนุก อยู่กับ ครอบครัวทำนู่นทำนี่เครื่องบินโฟมเพราะว่าเครื่องบินโฟมมันเวลามันตกมันไม่เครียดแล้วก็พอแก่มาจริงๆน่ะหา2 channel ที่มันบินแบบเลี้ยวแคบๆง่ายๆ คุณดู ตั้งแต่วันไหนนะตั้งแต่วันที่กินกินเลี้ยงเลี้ยงกันก็ไม่ได้หยุดกินเลยกินทุกวันกินทุกวันจนตอนเนี้ยหน้ามันเลยแบบเนี้ย <laughs> หน้าใสไม่ใสแบบ ไม่มีใครชอบนะครับเสียเวลาปัญหาเพราะว่ามีปัญหาปุ๊บมันต้องมานั่ง เถียงกันไปเถียงกันมา แต่ว่าประเด็นของผมคือ ตอนนี้ผมสบายมากผมคิดแล้วเริ่มปีใหม่ผมไม่อยากทำอะไรแต่ว่าก็อย่างน้อยก็มาเจอ เพื่อนๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วแล้วก็แก้ไขปัญหาของตัวผมเองไปเรื่อยๆ ไอ้ที่ดำน้ำฝาดำน้ำหาย ไหนยังไม่ได้อ่านเลยใครไปเที่ยวอะไรบ้างอ้ายโซล่าสวัสดีครับผม ดีใจนะมีคนเวลาทำแบบรวมๆผมไปนั่งดูแบบมิตรภาพเพื่อนๆที่เราได้เจอรุ่น ผมเรียกเป็นรุ่นแล้วรุ่นแรกรุ่นสองจนแบบว่า หายกันไปแล้วเหตุผลที่หลายๆคนหายกันไปเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะครับเพราะว่ามี ประเทศอื่นมาสนับสนุนแล้วมากกว่าเขาก็ไปประเทศที่ สำคัญกว่าดีกว่าเงินดีกว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับที่เราต้องเจอนะครับผมตั้งแต่วันนี้ผมก็จะไม่ได้พูดอะไรที่มัน สวยหรูมากมายนะ ผมก็จะเป็นคนพูดอะไรที่แบบตรงๆขึ้นแล้วก็ตามนั้นอ่ะก็รับกันให้ได้แล้วกันพวกที่ บอกให้ผม พูดตรงๆ ไม่พูดก็โดนพูดก็โดนไม่อะไรก็โดนผมเบื่อมากผมก็เลยรู้สึกว่าดีสนุกดีนะครับเป็นคนแบบนี้ดี อะไรรถตู้ไอ้เนี่ยหรออ๋อนึกว่ารถไม้เข้าวันนี้มีรถ นั่งรอรถ ที่เขาขนของมา เข้าทำงานเขาหยุดปีใหม่กันไปนะครับหลายวันมากๆเลยผมก็ ทำไอ้ตรงนี้ไม่เสร็จแต่ว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดู คืนนี้น่าจะเข้าทำงานกันช่วงตีดึกๆนี่แหละตอนแรกบอกจะถึงเที่ยงคืนแต่ยังไม่ถึงนะครับ น่าถึงเช้า คือบอกเพื่อนๆไว้นะครับที่ไม่ต้องควรให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองมีปัญหาอะไรนะครับ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปหรือไปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีปัญหาอะไรต้อง ปรับมันเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างผมต้องบอกว่าผม ใครจะมองเรื่องอะไรเป็นเรื่องไร้สาระก็แล้วแต่ผมเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้ว่ามันอะไรจะเป็นยังไงบ้างหลายอย่างที่บอกไว้นะถ้าใครติดตามกันก็น่าจะรู้ มันก็เป็นอย่างที่คิดหลายๆเรื่อง น่าเบื่อจริงๆนะครับ <laughs> พี่มดเหรอโอ้ยผมยังไม่ได้คุยอะไรพี่มดเลย ไม่ได้คุยกับพี่มดเห็นอยู่เห็นที่คนแชร์อยู่ก็เขาน่าจะไปคุยกับ ฝั่งนู้นมากกว่าอะไรหรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมบางทีผมก็ไม่รู้ว่าใครพูดอะไรไงแต่ว่าตัวผมยังไม่ได้คุยใดๆทั้งสิ้นครับผมก็ แก้กันไปตามที่มันเป็น <laughs> จำไว้นะครับมีอะไรปรับแล้ว ความซวยของผมนะผมจะบอกว่าเพราะว่าผมต้องบอกว่า ตอนนี้ผมไม่มีความเป็นคนแนว น่าสนับสนุนนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ติดตามผมวันนี้เลิกติดตามผมได้นะครับแล้วก็ ผมก็จะแบบ ทำสิ่งที่ผมอยากทำหลายๆอย่างด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะไปลุยด้านดนตรีแล้วก็ไม่ต้องมา แคร์อะไรที่มันหมด เวลาแล้วก็ดีใจมากเพราะว่ามันอึดอัดในการรอมาแบบ นานมาก ฝืนทำหลายๆอย่างทั้งที่ ไม่ได้อยากทำ ไม่อยากโกหกคนไม่อยากทำไม่อยากอะไรแต่มันก็จะมีคนที่ ต้องให้ทำ วันนี้ก็ดีใจครับโล่งโล่งมากก็ถือว่ามาบ่นรับปีใหม่แบบสบายๆแล้วกันส่วนใครจะไป ทำอะไรเชิญจะไปด่าอะไรผมเชิญครับ ตลกดี <laughs> รีวิวเจ็ตสกีเอาไปซ่อมอยู่ลำหนึ่ง ตอนนี้ติดจักรยานล้อเดียวนะครับตอนนี้จักรยานล้อเดียวคือ เต็มบ้านเลยมี โหกี่คันแล้วไม่รู้นะครับ จักรยานล้อเดียวโคตรยากเลยนะครับปั่นไม่ได้ใจไม่พอแล้วเหมือนประมาณว่าจักรยานล้อเดียวถ้าใครจะกล้าปั่นเนี่ยต้องกล้าที่จะ ปั่นออกไปเลยแต่ว่าบอกเลยว่ามันยากมากครับ ปั่นไม่ได้ <laughs> แต่ว่า BMX หายไปไหนไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> ผมจะปั่น BMX แล้ว BMX หายไปคันหนึ่ง ใครมันปั่นไปไหนไม่รู้ BMX ดูแลตัวเองเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไลฟ์เล่นนะถือว่าผมไลฟ์ชีวิตผมเหมือนกัน ผมจะบ่นอะไรก็เรื่องของผมผมจะ ทำอะไรก็เรื่องของผม ใครจะทำอะไรก็ เรื่องของคุณ <laughs> ไม่ได้คันแดงบิดไปทีเดี๋ยวมันยกคว่ำหัวทิ่มหงายท้อง <laughs> ผมได้ยินว่าวันนี้ แต่ผมลดน้ำหนักไม่ได้แล้วจริงๆนะผมพยายามแล้วจริงๆรอบนี้ก็คือรู้สึกว่ากินเยอะกินติดกันมาอาทิตย์หนึ่งนี่กินเยอะจริงๆนะฮะก็ กินไปเถอะถ้ามีความสุขแล้วกินเยอะๆไปเพื่อนๆประมาณว่าอะไรว่าเกทัวนะเห็นวันนี้เขาบอกว่ามีดาวตกเหรอหรือดาวอะไรนะ มีดาวอะไรที่ไหนสักอย่าง ใช่ไหม มันมีไหมที่เนี่ย เคลียร์อะไรรอบเนี้ยผมจะเคลียร์ให้มันสุดแบบ สุดไปเลยผมเบื่อแล้วนะครับผมเบื่อจริงๆนะครับผมก็จะเคลียร์ให้มันสุดจริงๆถ้ามันจะซวยก็ซวยสุดๆไปเลยผมไม่กลัวอยู่แล้วผมต้องบอกว่าความโชคดีของผมคือผม ไม่กลัวอะไรนะครับยิ่งวันนี้ผมตัดสินใจได้ว่าผมไม่ได้แคร์อะไรอีกหลายอย่างนะครับ โอ้โห สบายใจมากนะครับผมจะบอกให้นะฮะ หนังสักเรื่องหรือเปล่ายากเลย อ่านฟ้าเสียงดีใช่น้องๆเสียงดีทุกๆคนครับ เสียงดีมากๆทุกๆคนนะครับ <laughs> ข้อเสียก็คือนี่แหละ ไม่น่าปล่อยอะไรหลายๆเรื่องยิ่งเวลาผมไปอ่านอีกที่นะบอกแม้แต่เรื่องว่าอะไรนะไอ้ที่ บอกว่าผม โจรเข้าบ้านแล้วผมโกหกโอ้ยผมเดี๋ยวผมจะเริ่มเอาอะไรมาให้ดูหลายๆอย่างเพราะมันก็เป็นมุมตลกของผมด้วยตอนโจรเข้าบ้านนี่มันตลกมากครับหลายคนไม่เชื่อใครคนใกล้ตัวผมยังแทบจะไม่เชื่อเลยว่าแบบผม มันตลกดีนะครับตลกที่ผมชอบนี่แหละผมได้เห็นมันตื่นเต้นดีนะครับผมได้บะกันในห้องได้อะไรเงี้ย มันสนุกตลกดี <laughs> เป็นคนแบบไม่พอดีไม่ค่อยแบบได้กลัวหรือเครียดกับอะไรนะครับโดนโกงโดนอะไรในชีวิต หลายอย่างมากนะครับสร้างนู่นสร้างนี่โดนโกงโดนอะไร มันเป็นเรื่องชินมากในตัวผมอะมันเลยคนทั่วไปไม่ได้รู้จักผมเลยมองว่าไอ้นี่ โม้โกหกอะไรผมจะบอกให้ว่า ไม่รู้จะพูดโม้ไปทำไมนะครับโดนบ่อยมากนะครับถึงว่าผมจะคุกคีในวงการ อะไรเนี่ยแต่เราก็ไม่ช่ำชองในเรื่องที่ว่า ชอบโอนตังไวนะครับปัญหาของผมมันติดตรงนี้แหละชอบแบบว่า รู้ว่ามีสิทธิ์เป็นอย่างนี้แต่ก็ยังแบบว่าปล่อยไปหรืออะไรเงี้ยพอปัญหามันเกิดมันก็เลยเซ็งเซ็งเซ็งมันก็เป็น ความผิดหลายๆส่วนอะไรเงี้ย มีเนี่ยผมที่บ้านมีไอ้โต๊ะเนี่ยอะไรนะ ผมเพิ่งรู้ว่ามัน ก็สนุกอยู่เหมือนกันนะผม มีโต๊ะพูโต๊ะสนุกใช่ไหมที่บ้านแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ กีฬาพูสนุกนี่เป็นอย่างเดียวที่เล่นไม่เป็นเลยนะครับเด็กๆนี่ไม่เคยเข้าไป ในร้านสนุกอะไรพวกนี้เลยแล้วก็ โตมาก็ซื้อมันเป็นโต๊ะตอนแรกซื้อเพราะมันเป็นโต๊ะปิงปองเป็นโต๊ะอะไรได้ด้วยเราก็เลยชอบมัน เล่นไม่เป็นนะครับผม โต๊ะพูโต๊ะสนุกเล่นไม่เป็นจริงๆแต่ว่าสองวันนี้ลองแบบลองแบบอะไรนะลองเล่นดูมันก็สนุกเหมือนกันนะ สาวๆมาเวลามายังเล่นเก่งกว่าผมกันหมดเลย <laughs> น้องๆมาเล่นเก่งกว่าผมผมเล่นไม่เป็น <laughs> โอ้ยน้องๆนะครับตอนนี้นะครับ ห่างๆผมกันไปก่อนผมยังต้องมีอะไร ของผมอยู่อีกสักพักหนึ่งก็ ต้องขออภัยทุกๆคนด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ขอดูหนังจีนครับชอบ เลยเดี๋ยวดูว่าเราจะปล่อย ในช่วงไหนดีไหนดูดาวตรงไหนนะ โอ้ยแม่งตกมาตรงนี้สักดวงเถอะให้มันตกใส่กระบาลนะ <laughs> นี่แหละเถอะ ตกที่กูตกที่กู <laughs> ตกมาเถอะ ให้มันตกดวงใหญ่ๆนะตรงนี้ให้อยู่แค่โซนนี้พอนะ สาธุเลยผมสาธุจริงๆเลย ออกเฉียงเหนือมันจะตรงไหนเนี่ยเพื่อนมันปิดไฟมันเลยมันก็ ชอบจังเลยเวลาไลฟ์แล้วแบบ ปล่อยมันกลมๆอย่างนี้ไปเลย สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยน้องๆ เฮ้ย นอนๆเพื่อนๆเพื่อนๆนอนหลับพักผ่อนกันนะครับ นี่ ขึ้นมาแล้วเน่าเลย ข้างในมีปลาสลิด ตัวเท่าฝ่ามือ ตัวใหญ่มากอยู่ในเรือนะครับจะเป็นลูกปลานะครับชอบเข้าไปในเรือเวลาเรือจม เนี่ยผมจะไลฟ์สบายๆบ้างแหละพูดคุยบ่น ด่า พูดไม่ได้สนอะไร แบบคนปกติบ้าง <laughs> เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับผมมีความสุขมากครับมีความสุขมากแล้วก็ชอบมากๆในหลายๆส่วนตอนนี้นะครับ ดี